เปิดใจครั้งแรกพิงกี้สาวิกาเปรียบชีวิตเหมือนละครเรื่องหนึ่ง ใหม่ดาวิกาเผยเตรียมเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดวาเลนไทน์ให้เต๋อฉันทวิชย์ บิยอนเซ่ประกาศทัวร์ใหม่ครั้งแรกในรอบ 7 ปี ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะ ข่าวบันเทิงของเราแน่น ๆ จุกๆดูไปกับอูและก็เอม
ถูกต้อง ใช่ค่ะข่าวแรกของเราเชื่อว่าหลายคนตามอยู่ เพราะเมื่อวานเรามีภาพแรกหลังจากที่คุณพิงกี้เนี่ยเขาออกงานถือว่าเป็นครั้งแรกเลยเนาะหลังจากห่างหายไป
ครับ ที่ได้ออกมาพูดใช่ไหม
ที่ออกมาพูดค่ะ เมื่อวานก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันก็คือคุณพิงกี้ค่ะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ แล้วก็ศาลอนุมัติให้ปลดกำไล EM ค่ะ เพื่อสะดวกต่อการเดินทางแล้วก็รับงานแสดง ตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างช่วงพิจารณาคดี Forex 3D นั่นเองค่ะ เมื่อวานปรากฏตัวพร้อมสื่อนะคะ ครั้งแรกเลย ร่วมพิธีบวงสรวงภาพยนตร์ที่คุณพิงกี้เนี่ยเขารับบทนำซึ่งก็คือเรื่องกุมารนะคะ ที่สวนลุมไนท์บาซาร์เจ้าตัวมาพร้อมทนายก็คือคุณปิ๊กทรงพลนะคะ ที่ยืนข้างๆคุณพิงกี้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือคุณหน่อยณัฐพรนะคะ เป็นผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ก็มีการพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ เล่าเลยว่า 2 เดือนที่ผ่านมาได้ใช้ธรรมชาติบำบัด เขาบอกว่าเขาต้องฝึกสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะ แทบไม่ได้คุยกับใครเลยนอกจากทนาย พิงกี้บอกว่าชีวิตเขาเนี่ยเปรียบเหมือนละครเรื่องหนึ่ง ขอให้รอดูถึงตอนจบนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าจะได้ความยุติธรรมแล้วก็ความจริงนะคะ นอกจากนี้เคลียร์ให้เข้าใจเลยเรื่องของคุณแม่ ก็คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าคุณแม่อ้อยเนี่ยติดการพนันต่างๆนะคะ พิงกี้บอกเลยว่าคุณแม่อ้อยไม่ได้ติดการพนันตามที่ข่าวลือนะคะ พร้อมชี้แจงด้วยบอกว่าบ้านหลังนั้นที่เห็นที่ใครหลายหลายคนเห็นที่เป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์หลังนั้นน่ะที่อยู่ในข่าวอ่ะ
อ่านึกออกนึกออก ครับ
ขายไปหลายปีแล้วด้วยค่ะ
ไม่ค่ะไม่ได้กดดันเพราะว่า เราก็คือคนทำงานแหละแล้วก็ ตราบใดที่เราแบบศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็น ที่เชื่อว่าแบบความจริงมันเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางทีชะตากรรมมันก็แบบพัดพาสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตเราใช่ปะแต่ว่ามันอยู่ที่ POV หรือว่า point of view ของการตั้งรับว่าเราจะตั้งรับแล้วก็มองมันแล้วก็หาเหลี่ยมของมันว่าเราจะ มองมันยังไงให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ part การเป็นการถูกกล่าวหาเนาะเราก็ถูกกล่าวหาแล้วเราก็สู้ตามกระบวนการยุติธรรมเมื่อเราได้ถูกกล่าวหาเราก็ต้องสู้และเราก็รอว่าความจริงกับสิ่งที่เป็นความยุติธรรม เราเชื่อว่ามันจะรอเราอยู่ ปลายอุโมงค์อะ feel นั้นนะคะเห็นอุโมงค์พอดี ปลายอุโมงค์คือเราคิดว่ามันลอยอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้อง panic ไม่ต้องตกใจ วันหนึ่งเดี๋ยวมันจะพิสูจน์เองมั่นใจค่ะเราก็เชื่อในความเป็นตัวเองของตัวเองและศรัทธาของในตัวเองแล้วก็แบบอยากให้ดูละครตอนจบว่าเดี๋ยวละครตอนจบเป็นยังไงขายไปนานมากอ่ะขอเคลียร์เลยหลายเรื่อง คุณแม่เล่นการพนัน คุณแม่ก็ไม่ได้เล่นไม่มีการเล่นการพนันใดๆบ้านก็คือขายไปนานมากแล้วและบ้านนั้นก็คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่ที่เรา ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่
ถือว่าต้องสตรองเหมือนกันนะ ออกมาตอบคำถามเรื่องของคุณแม่ด้วยที่ยังอยู่ในเรือนจำตอนนี้นะคะ
ครับ
ส่วนหลายๆคนที่ถามเรื่องของกำไล EM คุณผู้ชม คือคุณทนายเขาชี้แจงเลยนะว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มพิจารณาคดีในเดือนสิงหาคม แล้วก็กำไล EM เนี่ยคือถอดในช่วงที่ถ่ายภาพยนตร์
อ๋อ
ก็คือถ้าถ่ายจบเนี่ยก็ต้องกลับไปใส่เหมือนเดิม
เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำใช่ไหม
ใช่คือศาลเขาเห็นว่าถ้าเกิดใส่แล้วมันจะไม่สะดวกในการเดินทางต่างๆ เวลาถ่ายซีนบางซีนต้องใส่ที่มันเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้ถอด
อ่า
แต่ว่าถ้าถ่ายเสร็จทุกอย่างก็กลับไปใส่เหมือนเดิมค่ะ
ครับผมส่วนตอนนี้อีกหนึ่งเรื่องที่มีความเสียหายเยอะมากเลยนะฮะก็คือวงการของเล่นโมเดลนั่นเองที่มีข่าวว่าพี่บอยก็โดนบอยปกรณ์เนี่ยนะก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวก็แล้วกันนะฮะเห็นว่าโดนไป2ล้านคือมันเหมือนแบบ
อืม โมเดล ว้าว
เปิด pre-order เสร็จปุ๊บทางเพจเนี่ยหาของมาไม่ได้บางคน pre ไป2ปีไม่ได้ของ
แล้วก็ปิดหนีไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เพจก็คือปิดหนีเลยนะครับเดี๋ยวตามให้เรื่องนี้อัปเดตกันวันจันทร์นะฮะอ่ะมาต่อกันที่
ค่ะ
UNFPA กันบ้างนะครับแต่งตั้งพิตินานะหรือว่าคริสติน่าอากิล่านะฮะ Queen of Dance ของเราให้เป็น Champion of UNFPA คนแรกของประเทศไทยด้วยนะครับก็ต้องร่วมยินดีกับพิตินาด้วยนะฮะโดยบทบาทนี้เนี่ยจะร่วมสนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ความเท่าเทียมทางเพศนะครับมีการยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศส่งเสริมสุขภาพทางเพศแล้วก็อนามัยเจริญพันธุ์นะครับรวมถึงการพัฒนาชีวิตในทุกช่วงวัยเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมี การทำร่วมกับแฟนคลับอยู่แล้วในการเข้าไปช่วยเหลือตามองค์กรหรือว่ามูลนิธิต่างๆนะครับซึ่งการได้รับการแต่งตั้งครั้งนี้เธอดีใจมากแล้วก็จะเดินหน้าทำภารกิจทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จนะฮะรวมถึงการเป็นกระบอกเสียงเรื่องความเท่าเทียมแล้วก็สนับสนุนให้เรียกร้องสิทธิของตัวเองได้อย่างเต็มที่ด้วยครับ
อืม
ในฐานะมนุษย์ ของมนุษย์คนหนึ่งนะคะแล้วก็ปัญหาของบ้านเราตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเสมอมาและยังมีอยู่นั่นคือเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงนะคะภายในครอบครัวไม่ว่าความรุนแรงไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับผู้หญิงหรือเด็ก ผู้ชายก็ถูกกระทำได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ตินาไม่โอเคเลยเรื่องความรุนแรงแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ความรุนแรงตรงนี้เนี่ยหมดไปแต่มันก็ยากนะแต่มันต้องใช้เวลานะถึงบอกว่ามันต้องใช้ความร่วมมือของพวกเราทุกๆคนวันนี้ตินาถูกได้ แต่งตั้งให้เป็นแชมเปี้ยนของ UNFPA แต่ตินาอยากจะบอกว่า ทุกคนก็เป็นแชมเปี้ยนเหมือนตินาได้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงเหมือนตินาได้ตินาก็มีเพื่อนที่ถูกสามีทำกระทำอะไรเงี้ยนะคะตินาก็มีรู้จักแต่ว่าตินาก็ถึงบอกว่าแบบ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะคนที่รักกันเนี่ย ไม่ควรจะทำร้ายกันยังไม่อยากให้คิดว่า ไม่ใช่เรื่องของฉันไอ้คำว่าไม่ใช่เรื่องของฉันเนี่ยวันหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้แล้วทุกคนถ้าคนอื่นคิดอย่างนี้เนี่ย นึกออกไหมมันไม่ได้ไง
เห็นหน้าพี่ตินาตอบเรื่องนี้เพลงอะไรนะนาทีที่ยิ่งใหญ่
ต้องมาเลย
ต้องมาเลย intro ขึ้นเลย
ค่ะไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะความรุนแรงก็ไม่สนับสนุนในทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครทุกรูปแบบค่ะ
ทุกรูปแบบด้วยนะ ครับ
ต่อที่อีกหนึ่งข่าวของเรานะคะในช่วงนี้มาดูหนุ่มคนนี้ดีกว่าเพราะว่าเอะอะถอดเอะอะถอดจะเป็นใครไปไม่ได้เลยหุย
โอ้โห คนหรือกั้งเป็นปล้องเลยนะ
ทำไมเขาหุ่นดีอย่างนั้นล่ะสำหรับคุณเด่นคุณนั่นเองนะคะเขาก็ขยันถอดเสื้อโชว์ซิกแพคนะคะเจ้าตัวบอกอย่างนี้ว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมาเยอะ
ครับ
ขยันมาเยอะขออวดบ้างนะคะพร้อมกับ plan ตอนนี้คือจะทำคลิปสอนออกกำลังกายนะคะแชร์วิธีการเล่นของตัวเองด้านแฟนสาวเห็นว่าไม่ได้ห่วงนะแค่มีแซวว่าเสี่ยว
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> จริงเขาบอกว่าแบบนี้ส่วนความรัก5
ไว้
ปี happy ดีค่ะเพียงแค่ไม่ได้หวือหวาต่างคนต่างทำงานเวลามีปัญหาก็คือเผชิญหน้าแล้วก็เลือกพูดกันไปตรงๆเลยค่ะ
ใครคิดมากมัน
ไม่เขินผมมองเป็นเรื่องของออกกำลังกาย สิ่งที่เราแบบเหนื่อยมามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะ อวดบ้าง เพราะวันหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดเมื่อกี้ก็คือ ผมว่าวันหนึ่งผมอยากทำคลิป สอน พาออกกำลังกายเลยแกนเป็นคนไม่หึงหวงตั้งแต่คบกันแรก ๆ แล้ว จนปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่หึงหวง แต่ผมอะตอนแรกอะผมหึงหวง แต่พอหลังๆ พอเขาทำให้ผมเห็นว่า เออ แบบนี้ผมก็เลย เป็นตามเป็นเหมือนเขาเลย ดีครับ ปกติดีทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวามากมาย เพราะว่าสิ่งที่ต่างคนต่างชอบมากที่สุดก็คือการทำงาน คุยกันตรงๆ นั่งมองหน้าจ้องหน้ากันเลยเผชิญกันเลย เผชิญกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลย ผมก็จะแบบ เขาก็จะแบบพูดก่อนแล้วแบบทำไมไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบมองหน้านิ่งๆ ก็พอเสร็จ ก็คือไปกินข้าวกัน แล้วก็อันนี้อร่อยเนาะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่จบตรงนั้น เรื่องใหญ่แค่ไหน จบหลังจากไปกินข้าว
จบด้วยการกิน
ใช่
ก็ถือว่าคบกันมานานนะคุณ5 ปี
แต่จริงๆแล้วรู้สึกเหมือนไม่นานขนาดนั้นนะ
เออเออเออ
แต่ว่าพูดถึงหุ่นคุณอ้วนเนี่ยเป็นแบบในใจของหลายๆคนเลยโดยเฉพาะคนเล่นฟิตเนส
ของคุณด้วยไหม
จริง
คุณไหวไหมสู้ไหม
ผมเคย save รูปหุ่นของเขาเอาไว้ในโทรศัพท์
อุ้ยน่ากลัวละ
เปิดดูเวลาจะเข้ายิมอะไรแบบนี้มันจะมีแรงฮึดคือแรกๆเนี่ยมันก็ต้องฝืนหน่อยหลังๆพอออกกำลังกายเราจะไม่เหนื่อย
ก็สู้กันไป
นะไม่ใช่ชินนะฮะเลิกออก
เลิกออกกันไปเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนในเรื่องของการออกกำลังกายช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามีข่าวของคุณใหม่ดาวิกามาฝากกันค่ะ
ครับ ครับ ช่วงนี้เรามาดูข่าวของสาวใหม่ดาวิกาดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาชี้แจงยังไม่พอแถลงไขยังไม่พอเอาหน้าตัวเองไปให้คุณหมอเนี่ย
ไปสแกนแล้วก็ยังไม่จบ
สแกนดูเลยว่าในใบหน้าเนี่ยมีซิลิโคนมีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่านะฮะเรียกว่าสแกนให้ดูกันแบบ360องศาเลยทีเดียวนะครับแต่งานนี้ชาวเน็ตไม่จบ เหมือนไม่เชื่อ <laughs> มาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์กันไปนะฮะคือใหม่ก็เลยแคปคอมเมนต์มาแล้วก็ตอบกลับไปแบบสวยๆบอกว่าคุณพี่รู้ดีจังเลยค่ะใหม่ไม่เคยเห็นคนพิมพ์ด้วยความมั่นใจขนาดนี้มาก่อน คือล่าสุดก็มีโอกาสไปเจอตัวใหม่ดาวิกานะครับที่มาร่วมเปิดตัวภาพยนตร์ Ant-Man and the Wasp Quantumania ที่มหานคร Skywalk King Power นั่นเองนะครับใหม่ก็ตอบเหตุผลไปว่าที่ตอบไปแบบนั้นน่ะไม่ได้โกรธนะไม่โมโหด้วยแต่เอ็นดูกับความมั่นใจของชาวเน็ตไงที่ไม่เชื่อว่าเธอไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะฮะแล้วก็ย้ำตรงนี้ว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับถ้าทำแล้วมันได้สุขภาพด้วยและมีงบประมาณเพียงพอก็ทำเลย
เนี่ยหนูก็ถามตัวเองเหมือนกัน พอตอบไปเสร็จก็ <laughs> หนูจะแรง แต่ที่จริงอ่ะหนูอ่านแล้วอ่ะ หนูตอบเลือกตอบคอมเมนต์นะหนูตอบด้วยความแบบเหมือนเอ็นดูนะ หนูไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะไม่เคยเห็นใครที่แบบคอมเมนต์มาด้วยความมั่นใจขนาดนี้ หนูไม่โมโห เพราะว่าคอมเมนต์อื่นด่าหนูด่าเยอะกว่านี้อีกไม่แมนเป็นเขาด่าหนูนะแบบแต่หนูไม่ได้โมโหจริงๆแต่หนูรู้สึกว่าเขาเขียน detail มาค่อนข้างเยอะว่า อันเนี้ยต้องทำอันนี้ อันนี้ต้องทำอย่างนี้ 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 หนูก็เลยแบบโอ้โหพี่มั่นใจมากเลยอะ
จำได้ไหมว่าเราตอบเขาไปว่าไงนะ
หนูบอกว่ามั่นใจจากแบบหนูไม่
มั่นใจจัง
เคยเห็นคนที่ตอบคอมเมนต์ได้มั่นใจขนาดนี้มาก่อน แล้วก็บอกว่าที่พี่พูดมาหนูไม่ได้ทำเลยจบนะคะอะไรอย่างงี้ คือใหม่อะ happy กับตัวเองแล้วใหม่ได้เคลียร์ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วใหม่ก็เชื่อว่าคนจำนวนหลายๆกลุ่มเนี่ยหลาย ๆ คนเลยที่เข้าใจผิดเขาเข้าใจดาวีแล้ว ใหม่ก็เดี๋ยววานแฟนๆแฟนๆทุกคนนะคะไปช่วยตอบให้หน่อย
ช่วยตอบแทนหน่อย
ดาวีเหนื่อยแล้วดาวีไม่ตอบแล้วนะเรื่องเนี้ย
ชาวเน็ตที่คุณใหม่ตอบก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีเหมือนกันนะเพราะว่า
เอ้ย หรือว่าคือเมื่อก่อนมันจะมีกระทู้ล่อเป้าใช่ไหมอันนี้อาจจะเป็นคอมเมนต์ล่อเป้าหรือเปล่าอยากจะให้ดาราที่เราไปเม้นต์เนี่ยเขามาตอบ
<laughs> นั่นน่ะสิ แต่เรื่องศัลยกรรมอย่างที่บอกเนาะเมื่อวานที่เราอ่านคุณเบลล่าไปอะทำบนหน้าเราไม่ใช่หน้าใครนะ
ใช่ แล้วก็ไม่ได้ทำบนศีรษะใครอะไรแบบนี้
ใช่ต่อที่อีกหนึ่งประเด็นของคุณใหม่ดาวิกาละกันเห็นว่าตอนนี้เตรียมเซอร์ไพรส์ของขวัญวาเลนไทน์กับแฟนหนุ่มอย่างลุงเต๋อเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นของขวัญที่มีมูลค่าทางใจถึงแม้ว่าไม่ได้แพงมากแต่มีคุณค่าให้พี่เต๋อเขาบอกงี้
ไม่แพงเท่ากับ
ไม่แพงเท่ากับลองฟังคุณใหม่พูดถึงประเด็นนี้ดูนะคะ
มีค่ะมี ดาวิเตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะ ใช่ใช่ อ๋อไม่มีเวลาซื้อไงค่ะก็เลยต้องเตรียมไว้แบบ เจออะไรปุ๊บซื้อไว้ก่อนเดี๋ยววันนั้นถ่ายให้ดูได้ไหมคะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยววันนั้นลงให้ดู
สงสัยว่าทำไมแบบต้องมีหลายชิ้นหลายสิ่งอย่างนี้
มันเหมือนเราเซตมาตรฐานนะคะ คือถ้าเราให้หลายชิ้นปุ๊บแปลว่า เขาก็ต้อง
ใหญ่กว่าเดิมนี่หรอ
ไม่อยากได้ให้ล้อเล่นนะคะเมื่อกี้เป็นมุกคือให้ด้วยใจนะคะคือของมันไม่ได้แพงอะไรเลยนะทุกคนมันไม่ใช่ แหวนเพชรมันไม่ใช่อะไรเลยค่ะมันเป็นของทำจากไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาหลักร้อยเองค่ะที่ใหม่ให้อะค่ะแต่มันมีคุณค่าทางใจแค่นั้นเองค่ะ
น่ารักนะ
ฮะหลักร้อย
ค่ะ
พี่เต๋อนี่ปีที่แล้วโรเล็ก2เรือนก็หลักแสนใช่ปะ
ไม่แต่เราว่าของขวัญอยู่ที่คนให้อยู่ที่ใจมากกว่า
มันอยู่ที่ว่าเขาตั้งใจให้เราตั้งใจเลือกมามากน้อยแค่ไหนนะครับมากันที่อีกหนึ่งคู่นะฮะคู่รักหวานๆอย่างหนุ่มแบงค์ทิติแล้วก็พิมธาธานิดานะครับก็ควงกันมาออกงานด้วยกันแล้วก็พูดถึง
ใช่
plan ฉลองวาเลนไทน์ด้วยเขาบอกว่าน่าจะติดงานกันทั้งคู่เลยแต่ก็มีการจองร้านอาหารเอาไว้ก็นัดกินกันตอนเย็นๆนะครับส่วนความรักตอนนี้คบกันได้2 ปีแล้วมีงอนกันนิดหน่อยพูดคุยแก้ปัญหากันไปแล้วก็ปรับจูนกันเรื่อยๆนะฮะ
ก็มีจองร้านอาหารไว้ครับแต่
เฮ้ยดูยิ่งใหญ่
เขารู้ไหม
เออว่ะลืม แล้วบอกไปเลยโทษที ไม่แต่จริงๆแล้วคือมีงานผมวันนั้นผมติดงานด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แต่ก็แบบมีเดี๋ยวนัดกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยครับผมไม่มีครับไม่มีใช่ก็เป็นแบบเรียบง่ายเรียบง่ายปกติ
กินข้าวปกติกินข้าวปกติ
ใช่
โทษไปดูโลกละ
วันนั้นพิมต้องสวยพร้อมรอเลยไหมวันนั้น
สวยพร้อมค่ะสวยพร้อม
สวยปกติอยู่แล้วครับสวยปกติอยู่แล้ว ก็โอเคนะครับผมว่าก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เรียบง่ายดีแล้วก็ได้แบบกำเนิดช่องทิติฐานีอะไรเงี้ยก็เราได้แบบมาอะไรเงี้ยแล้วเราทำงานร่วมกันมันก็ช่วยแบบ support กันละกันอะไรเงี้ยดีครับ
มันก็ต้องมีเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
เช่นถ้าเราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีการแบบว่าแชร์ไอเดียกันอะไรเงี้ยบางอย่างก็คงไม่ได้คิดกันเหมือนกันทุกอย่าง
ใช่ใช่
มาปรับกันว่าแบบต่างคนชอบแบบ
แต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็มีอะไรต้องปรับเยอะเวลาเขาเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ยผมก็รับมือไม่ค่อยได้อยู่ดี ใช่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 
ต้องพยายามปรับจูนตัวเอง
ใช่ใช่ว่าแบบเอ้ยทำอะไรผิดวะเป็นกำลังใจให้กับผู้ชายทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม
ก็เป็นคู่ที่ฝ่าฟันดราม่ากันมานะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ขอให้ความรักสดใสกันไป
แหมทีมงานขึ้นภาพในช่วงดราม่าด้วยใช่ไหม
ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ดีกว่าค่ะ เรื่องราวคุณปอยตรีชฎาต้องปรบมือแล้วก็แสดงความยินดีเลยนะคะ คุณปอยแล้วก็คุณโอ๊คนั่นเองค่ะ ก็สละโสดกันไปอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ นักแสดงชื่อดังคุณปอยตรีชฎาค่ะ เข้าพิธีหมั้นกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจภูเก็ต คุณโอ๊คภัควาหงหยกนั่นเองค่ะ โดยทางเพจบ้านอาจ้อนะคะ ก็มีการโพสต์ภาพข่าวยินดีนะคะเป็นภาพหวานของทั้งคู่ด้วย พร้อมข้อความบอกว่าหมั้นแล้วด้วยแหวนสุดรักของอาม่า ขอต้อนรับน้องปอยเป็นลูกสาวบ้านอาจ้ออย่างเป็นทางการนะคะ ขอให้รักกันทุกวันเหมือนวันนี้ และแก่ไปด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูกนะโอ้เราอ่านแบบนี้เราก็แบบดีใจไปกับเขาด้วยเนาะ
เนาะน่ารักจริงๆเลย
น่ารักมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าวันแต่งงานภาพจะน่ารักขนาดไหน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ไม่ได้หวือหวามาก แต่ความน่ารักเขาก็มาตลอดเลย
ครับผมสม่ำเสมอ ช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าดูข่าวของคุณแม่บียอนเซ่กันบ้างนะครับ
โอ้ยควีนบี
กลับมาทัวร์แต่ว่าจะมีรายชื่อของ Thailand ปูนๆอยู่ในนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ
ค่ะ อยู่กันในช่วงสุดท้ายนะคะ Pop News Daily ค่ะ ช่วงนี้มาดูข่าวของ Queen Bee บ้างดีกว่า
ต้องเต้นท่านี้ใช่ไหม
คุณยังเป็นแบบคืออยากรู้ว่าผู้ชายเขาอินกับ Beyoncé ไหม
ส่วนตัวพี่ไม่ค่อย
คือเรารู้สึกว่าผู้หญิงกับแบบเพศทางเลือกเพศที่ 3 เนี่ย
โอ้โหใช่เลย
คือที่สุดของเราเลยนะคะ
ต้องปีนเก้าอี้และม้วนม่าน
โอ้โอโอ้โอโอ้โอโอ no no นั่นเองนะคะ Beyoncé ค่ะ ครั้งนี้ประกาศทัวร์นะคะในรอบ 7 ปีนั่นเองค่ะ ก็ก่อนหน้านี้คือช่วงเดือนมกราคมก็สร้างความฮือฮามาก ๆ เลย เพราะว่าเธอกลับมาแสดงคอนเสิร์ตนะคะ พร้อมความอลังการนี่ แต่ว่าตอนนี้คือเป็น world tour ของเธอเลยนะคะ ตารางทัวร์ออกมาแล้ว แต่ตอนนี้คือก็ยังไม่ครบ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราควรจะอกหักเลยไหม เพราะว่ายังไม่มีไทยแลนด์หรือเราต้องบินไปดูที่อื่น เพราะเราเองอยากดูมากๆอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเคยดูบิยองเซ่ตอนเขามาเมืองไทย เมื่อนานมากแล้วตอนนั้นก็ฟินมาก ซึ่งเธอเพิ่งปล่อยเรียกว่าแบบ โปสเตอร์ออกมาคนกดไลค์แบบ
ครับ
6 ล้านกว่าครั้งแล้วนะคะ Renaissance World Tour นะคะ เขาบอกว่าจะเริ่มขึ้นในวันที่ 10 พฤษภาคมนั่นเองค่ะ ก็จะเริ่มที่สต็อกโฮล์มเป็นที่แรกนะคะ แล้วก็ทัวร์ต่อที่ยุโรป กลับมาส่งความสุขต่อในโทรอนโต แล้วก็จบที่นิวออร์ลีนคุณผู้ชม เดือนสุดท้ายกันยายน เขาจะมาไหมเอเชียยังไง
รอลุ้นรอลุ้นแต่ว่าที่แน่ๆคุณแม่ต้องซ้อมหนักมากๆเลยเพราะว่าหายไป7
ใช่ใช่ใช่
ปีไงความตื่นเต้นลืมเนื้ออีก
ไม่หรอกเขาอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วอ่ะ
ไม่หรอกเขามีจอบนเวที
คือเราก็ลุ้นอยู่ว่าแบบเอเชียจะมีโอกาสไหมเพราะเชื่อว่าแฟนคลับเขา
ครับ
รอชมจริงๆ ขออีกสักครั้งในชีวิตที่จะชมเธอ perform แบบสดๆ เพราะว่าเธอเป็นเหมือนแบบแม่ของพวกเราจริงๆก็รอลุ้นกันนะคะ
ตัวแม่ตัวแม่
ว่าจะมีประเทศไหนใกล้ๆพวกเราบ้างหรือเปล่าค่ะ
ก็เมื่อกี้น้องเอมบอกว่า 30,000 ก็ซื้ออ่ะบัตร
เออก็ต้องเก็บตังค์แต่ปีแบบต้นปีเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ ก ด 5,000 มาขายเรา 30,000 แล้วกันนะ
<laughs>
มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะฮะสำหรับออสการ์นั่นเองนะครับเขาบอกว่าไม่ตัดสิทธิ์แอนเดรียไรส์โบโรนะครับในการเข้าชิงรางวัลนะมีรายงานออกมาครับจากรอยเตอร์เลยเมื่อวันที่
อ่า
1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อวันก่อนใช่ไหม
อืม
ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะสำหรับคุณไบรท์โบโรนะฮะจากการรับบทเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ติดเหล้าในภาพยนตร์เรื่อง To Leslie นะครับเป็นภาพยนตร์นอกกระแสด้วยนะก่อนหน้านี้ทางสถาบันศิลปะวิทยาการด้านภาพยนตร์หรือว่า The Academy of Motion Pictures Art and Science ได้ออกแถลงการสู่สาธารณชนนะครับเป็นการประกาศให้มีการเหมือนแบบสืบสวนตรวจสอบวิธีการในการสรรหาผู้เข้าชิงรางวัลว่ามันแฟร์หรือเปล่าเนื่องจากว่ามีชาวเน็ตหลายๆคนสงสัยเคลือบแคลงใจในสังคมว่าเอ๊ะการนำหนังเข้าชิงรางวัลในสาขาต่างๆเนี่ยมันเป็นไปตามกฎเกณฑ์หรือว่าระเบียบที่ทางสถาบันตั้งไว้หรือเปล่าหรือมีการเส้นสายอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ
อืม ค่ะ <laughs>
โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย CEO ของทางสถาบันก็บอกว่าองค์กรพิจารณาแล้วนะครับว่ากิจกรรมที่สร้างความสงสัยนั้นไม่อยู่ในระดับที่ควรยกเลิกการเสนอชื่อนะครับหลายคนอาจจะมองว่าการแสดงของแอนเดรียสไรโบโลเนี่ยในหนังเรื่อง To Leslie เนี่ยอาจจะไม่ได้ค้านสายตาอะไรเพราะว่าเพื่อนๆดาราเขาก็ชื่นชมการแสดงของเธอกันแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมี
อืมแต่เธอ
#Oscar So White ที่เหมือน
อืมอืมอืม
มอบรางวัลให้แต่กับคนขาวให้หนังคนขาวเข้าชิงคนดำไม่มีสิทธิ์อะไรแบบนี้หลังๆเขาก็เลยเหมือนเปิดกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะการคัดเลือกคณะกรรมการด้วยนะ
ซึ่งวันนี้ครบถ้วนทุกข่าวเลยทั้งบันเทิงไทยแล้วก็บันเทิงต่างประเทศขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ
ครับ
Pop News Daily ค่ะวันนี้เอ็มอูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีครับ